นี่แหละ คลิปครอบครัว ใจใส่ค่ะ พ่อบ้านกินอยู่คนละข้างวันนี้ <laughs> มันสามัคคีกัน <laughs> แบบไม่เวอร์วังอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวัน ดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเวอร์วังอลังการผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอย อร่อยไหม อยู่คนละมุม <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เยอะยาวไปอีกแล้ว คลิปจริงจะยาวมันจะเพลินนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ไม่มีหมูมีอะไรใส่นะคะ สายตานะคะ ไม่เวอร์วังอลังการหรอกในการกินแค่นี้แหละไม่มีอะไรที่จะมานั่งเวอร์วังอลังการเหมือนเขาบอกหรอกถ้ากินสายตานะคะ ไม่เวอร์วังอลังการหรอกในการกินแค่นี้แหละไม่มีอะไรที่จะมานั่งเวอร์วังอลังการเหมือนเขาบอกหรอกถ้ากินถึงมาก็เราทำตรงนี้เราก็ทำให้มีความสุข ไม่คิดมาก เนี่ยอร่อยไหมคะพ่อบ้าน คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เยอะยาวไปอีกแล้ว คลิปจริงจะยาวมันจะเพลินนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ถ้าเพื่อนเขาเห็นใจ เดินไปทางเดียวกันเขาก็สนับสนุนเราเอง หรือไม่ AI ถ้าระบบเขาจะดันหรือว่า AI จะดันก็ดันเองอะเนาะกินข้าวกับผัดผักบุ้ง ส่งงานระบบ หาง่ายๆคลิปบ้านๆแล้วแต่ใครจะดูไม่ดูขอให้ได้ส่ง ระบบการแจ้งเตือนอะไรดังต้องแจ้งอีกเวลาทำคลิปนี่มีประจำเนอะระบบแบบสายตานะคะ ไม่เวอร์วังอลังการหรอกในการกินแค่นี้แหละไม่มีอะไรที่จะมานั่งเวอร์วังอลังการเหมือนเขาบอกหรอกถ้ากินแล้วแต่ใครจะดูไม่ดูขอให้ได้ส่ง ระบบการแจ้งเตือนอะไรดังต้องแจ้งอีกเวลาทำคลิปนี่มีประจำเนอะระบบแบบแล้วแต่ใครจะดูไม่ดูขอให้ได้ส่ง ระบบการแจ้งเตือนอะไรดังต้องแจ้งอีกเวลาทำคลิปนี่มีประจำเนอะระบบแบบ option ไม่เยอะ แต่อร่อยเพราะเรา จะดันเราเขาก็ดันเราเองไม่ต้องคิดเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้ไปถ่ายหน้าใคร เราถ่ายหน้า อร่อยไหม อยู่คนละมุม ตื่นมาก็เราทำตรงนี้เราก็ทำให้มีความสุข ไม่คิดมากตื่นมาก็เราทำตรงนี้เราก็ทำให้มีความสุข ไม่คิดมากเราเสียงเรา ยังไงแล้วเสีย ก็คงไม่ผิดกฎ ส่งไปเลย คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เยอะยาวไปอีกแล้ว คลิปจริงจะยาวมันจะเพลินนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เยอะยาวไปอีกแล้ว คลิปจริงจะยาวมันจะเพลินนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เยอะยาวไปอีกแล้ว คลิปจริงจะยาวมันจะเพลินนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน เพราะว่าเขาได้กินอาหารเมื่อวานอุ่นให้กินก็เลยไม่สามัคคีกันในการไม่กิน อร่อยไหม อยู่คนละมุม แล้วแต่ใครจะรู้ไม่รู้ขอให้ได้ส่ง ระบบการแจ้งเตือนอะไรดังต้องแจ้งอีกเวลาทำคลิปนี่มีประจำเนอะระบบแบบ ถ้าเพื่อนเขาเห็นใจ เดินไปทางเดียวกันเขาก็สนับสนุนเราเอง หรือไม่AI ตามจิกครอบแล้วมันไม่พูดอร่อยไหมคะ ฮะ ตอบหน่อยสิได้กินของเก่าหรือไม่อร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยทำยังไงก็ไม่พูดแสดงว่าไม่อร่อย <laughs> แต่การอร่อยเนอะ <laughs> เราเสียงเรา ยังไงแล้วเสีย ก็คงไม่ผิดกฎ ส่งไปเลย ตื่นมาก็เราทำตรงนี้เราก็ทำให้มีความสุข ไม่คิดมากแบบไม่เบอร์วังอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวัน ดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเบอร์วังอลังการผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอย สามยังไม่พูดเลย อร่อยไหม อยู่คนละมุม ตามนะคะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย แบบไม่เบอร์วังอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวัน ดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเบอร์วังอลังการผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอย มันเยอะจะเครื่องเราเพราะเราอุ่นกับข้าวต่อให้กิน คำโตๆ สามยังไม่พูดเลย แบบไม่เบอร์วังอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวัน ดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเบอร์วังอลังการผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอยใจใส่ค่ะ พ่อบ้านกินอยู่คนละข้างวันนี้ไม่สามัคคีกัน ไม่ใส่ให้เห็น เพราะว่าไม่สามัคคีกัน ทำยังไงก็ไม่พูดแสดงว่าไม่อร่อย แต่ยการอร่อยเนอะ มันเดี๋ยวจะเครื่องเราเพราะเราอุ่นกับข้าวต่อให้กิน คำโตๆ ทำยังไงก็ไม่พูดแสดงว่าไม่อร่อย แต่ยการอร่อยเนอะ มันเดี๋ยวจะเครื่องเราเพราะเราอุ่นกับข้าวต่อให้กิน คำโตๆ แล้วเพื่อนเขาเห็นใจ เดินไปทางเดียวกันเขาก็สนับสนุนเราเอง หรือไม่ AI เพราะว่าเขาได้กินอาหารเมื่อวานอุ่นให้กินก็เลยไม่สามัคคีกันในการไม่กิน ออปชั่นไม่เยอะ แต่อร่อยเพราะเรา ถ้าระบบเขาจะดันหรือว่า AI จะดันก็ดันเองอะเนาะกินข้าวกับผัดผักบุ้ง ส่งงานระบบ หาง่ายๆคลิปบ้านๆเนี่ยอร่อยไหมคะพ่อบ้าน อร่อยไหม อยู่คนละมุม <laughs> ตอนนี้แหละ คลิปครอบครัว แบบไม่เบอร์วังอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวัน ดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเบอร์วังอลังการผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอย แล้วแต่ใครจะดูไม่ดูขอให้ได้ส่ง ระบบการแจ้งเตือนอะไรดังต้องแจ้งอีกเวลาทำคลิปนี่มีประจำเนอะระบบแบบไม่เบอร์วังอลังการจริงยังไงก็ไม่มีวัน ดังเขาบอกแต่นี่ไม่มีเบอร์วังอลังการผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอยสายตานะคะ ไม่เวอร์วังอลังการหรอกการกินแค่นี้แหละไม่มีอะไรที่จะมานั่งเวอร์วังอลังการเหมือนเขาบอกหรอกข้าวกินใจใส่ค่ะ พ่อบ้านกินอยู่คนละข้างวันนี้ <laughs> ไม่สามัคคีกัน <laughs> ถ้าระบบเขาจะดันหรือว่า AI จะดันก็ดันเองอะเนาะกินข้าวกับผัดผักบุ้ง ส่งงานระบบ หาง่ายๆคลิปบ้านๆถ้าระบบเขาจะดันหรือว่า AI จะดันก็ดันเองอะเนาะกินข้าวกับผัดผักบุ้ง ส่งงานระบบ หาง่ายๆคลิปบ้านๆใจใส่ค่ะ พ่อบ้านกินอยู่คนละข้างวันนี้ <laughs> ไม่สามัคคีกัน <laughs> ทำยังไงก็ไม่พูดแสดงว่าไม่อร่อย <laughs> แต่ยการอร่อยเนาะ <laughs>